สวัสดีครับทุกผู้ชมผมชื่อดราก้อนนะครับ
กล่าวช่วงครับก็ไม่ชมดูเลยนะครับตัวผมก็ที่สระน้ำไม่เป็นน้ำที่ไหล
นะครับ อ่านี่พี่พิธีกรคนใหม่ของผมนะฮะ เราจะมาทำอะไรกันวันนี้สามคนเลยครบทีม
ครับ
ชื่ออะไรนะคนนี้ชื่ออะไรนะ
ดู แล้ว
ดราก้อน
คนนี้ชื่อดากอนคนนี้ชื่ออะไร
กังฟู
เจ้าของขโมยครับใช่ครับ ใช่ครับครับ
เออเรามาจะเราจะมารีวิวอะไรพี่ฟูบอกดิ
รถบังคับ
เร็วเยอะนะครับยศ ระวังครับครับ
รถบังคับที่ติดกล้องครับ
ระวังครับครับ
อ่าพี่ฟูลองมาเปิดกล้องเปิดเปิดรถบังคับให้เพื่อนๆดูหน่อยสิอ่าเราเปิดเปิดกล้อง
โอเคโอเคครับโอเค
นี่ให้เขาดูก่อนให้กล้องดูก่อนนะนี่เป็นรถบังคับที่เราซื้อมา
ดีใจกล้องใจ
เดี๋ยวให้พี่ฟูแกะ
อ่า
กล้องกล้อง
นะ
อ่าพี่ฟูแกะให้หน่อย
ใจกล้องกล้องโอเคครับโอเคครับครับ
อ่ามา นี่นี่พี่ฟูเปิดตรงนี้ไปยืนตรงนั้นเลย
รีวิว
ไปยืนตรงนั้นไปยืนตรงนั้นไปยืนตรงนั้นอ่า
กดตรงนี้
นะครับชุลมุนนิดนึงนะฮะเพราะว่าเด็กน้อยอ่าเปิดกล้องเปิดเอาออกมาให้หน่อยเปิดมีอะไรบ้าง
ครับ กด
หน้ารถหนึ่งคัน
รถรถมันเขาครับ
ครับมีรถบัง
อันนี้ที่จอด้วย
แล้วมีฐานด้วย
มีรถหนึ่งคันมีฐานไฟนี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ที่ที่ใดที่ที่ใด
อันนี้คืออะไร
ที่อยู่
เออนี่มีรูด้วยนะฮะนี่เป็นรถบังคับนะฮะแล้วก็ลักษณะพิเศษของรถคันนี้
ที่ต่อ อันนี้ที่ต่อปะปะปะ
อ่า ลักษณะพิเศษของรถคันนี้ก็คือจะมีกล้องวิดีโออยู่ตรงนี้นะฮะ
กล้องวิดีโอใช่
ใช่อ่าพี่ฟูไปนั่งต่อเร็วพี่ฟูเร็วอ่า
เราก็ต้องโหลดแอปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ
แล้วเราก็มีแล้วเราก็มี
เดี๋ยวชูเอาก่อนชูเอาก่อน
เราก็มี
ที่ครับ
ที่บังคับรถนะครับแต่ว่า
ชูไม่อยู่ชูจะมีอยู่
ความพิเศษของรถคันนี้ก็คือเราไม่ต้องใช้รีเราไม่ต้องใช้รีโมทตัวนี้ก็ได้เพราะเนื่องจากมันมีความพิเศษก็คือ
ไม่ชูจะใช้นี้หนู
มันมีแอปอันนี้นะครับแอปรถบังคับ
มันมีแอป มันมีใช้
แอดดูมาครับครับแต่ว่ามันดูชูก็ไปโตแม่ครับ
นี่ครับเห็นหรือเปล่า
อ่า
บอกก็บอกว่ามันจะ
เดี๋ยวผมจะปรับแสง
อ่าพี่ฟูมานั่งนี่เลยครับพี่ฟูนะครับวุ่นวายนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นการรีวิวของเด็กๆนะฮะ
นี่นะครับ
มันจะมีแอปของมันอยู่แล้วฮะ วิธีการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับดูระบบระบบขับเคลื่อนล้อดูดิตึงตึงเห็นไหมล้อมันเออั
ครับ ดีละ คร บ
เออดีมากเลยนะฮะ
ไม่ถึงชูได้ไหมอ่ะ
วิธีการติดตั้งก็ ใส่นะครับฐานตัวนี้เข้าไปในตัวนี้นะครับฐานตัวนี้เข้าไปใน ข้างในนะฮะแล้วก็
มันจะยุ่งยากหน่อยนะครับเพราะว่ามัน
มันจะต้องมีตัวขันน็อตนะครับมันจะต้องขันอย่างนี้นะฮะเพื่อที่จะใส่ฐานเข้าไปนะครับขันเสร็จแล้วก็เอาฐานใส่เข้าไปแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับเดี๋ยวการเชื่อมต่อบลูทูธนี่จะเป็นยังไงนี่ก็นะครับจะเปิดให้ดูเป็น นะครับใน วิดีโอให้ดูเลยว่าเราเชื่อมต่อยังไงบ้างนะครับพี่ฟูพี่ฟูไปไหนเนี่ยพี่ฟูเนี่ยแนะนำตัวพี่แนะนำตัวนะครับนะครับอีกคนหนึ่งนะครับก็คือน้องกังฟูนะครับอาจจะ
น้องครับ
เออน้องกังฟูอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกแต่ว่าก็เดี๋ยวเขาจะพรีวิวสินค้าแบบสไตล์วัยรุ่นนะฮะ
ไว้ที่รถ ก่อนครับ
พี่ก้อนเดี๋ยวเราจะลอง พรีวิวในการเชื่อมต่อแล้วก็เล่นผ่านบลูทูธไอ้ผ่านเขาเรียก Wi-Fi เนาะเครื่องนี้มันต่อ
เนี่ย
Wi-Fi ได้
นะครับ
พิเศษนะครับเราไม่ต้องใช้ถ่านไอ้ตัวเนี้ยมันต้องเสียถ่านเนาะต้องซื้อถ่านมาอีกหลายก้อนแต่ว่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
เราไม่ต้องใช้เลยเราใช้โทรศัพท์มือถือไปไหนก็ได้เล่นได้อัดวิดีโอมีภาพมีกล้องผ่านโทรศัพท์เลยนะครับพิเศษยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
พี่เขาที่ที่ปิดปลั๊ก
อ่ะ อ่ะคุยกับทีวีหน่อยว่ายังไงบ้างคุยกับทีวีบ้างยังพี่ภู
พี่ยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างอ่ะพี่ภูบอกให้เขาไปดูกันเร็ว
ไปดูกันไหมครับ นี่คือ
ดูค่ะ
นี่คือในแอปนะครับผมจะกดให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะอัดคลิปหน้าหน้าเราจะแคปหน้าจอให้เขาดูเลยว่าเราจะทำยังไงบ้างโอเคนะครับโอเคครับ
โอเคนะครับ คือวิธีการทำนะครับเดี๋ยวผมพ่อผมจะทำให้นะครับ
ก็เราได้เปิดนะครับเปิดรถแล้วล่ะเปิดเครื่องเปิดไฟแล้วเราก็ต้องมีการ เชื่อมต่อ Wi-Fi เมื่อกี้ผมพูดผิดเป็นบลูทูธเนาะเป็น Wi-Fi นะครับก็เราก็เข้าไปดู Wi-Fi นะครับของเครื่อง Wi-Fi ของเครื่องมันคือ
ก็ไปแล้ว
เอช ที ยู เอฟโอ
ก็ทำแล้วสิกาคนนี้
นะครับ เจ็ดสิบเอ ดี ครับเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อทำอันนี้ก่อนนะพี่ฟูนะครับปุ๊บพอเราเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับแสดงว่าเราเครื่องนี้เราเชื่อมต่อกับรถ รถเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เปิดไปแอปที่ชื่อว่า เอช ที Car อ่า นะครับรถตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการเตรียมพร้อมปั๊บพอเกิดเข้าไปปุ๊บเขาจะมีกล้อง เห็นกล้องทันทีฮะเห็นมือผมไหมนี่กล้องเปิดรถกล้องรถเปิดเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ระบบเดี๋ยวผมขออัดวิดีโอเดี๋ยวเพิ่งเล่นก่อนนะฮะเดี๋ยวพ่อพ่อขออัดวิดีโอบังคับรถก่อนเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งบังคับ
นี่นะครับ โอ้โห
ก็ลองเล่นดูนะครับพ่อจะอัดวิดีโอการบังคับรถนะครับก็ลงไปนั่งข้างล่างครับ
ทำยังไงอ่ะ
กดตรง สาม ดี ฮะกดตรง สาม ดี
จดตรง สาม ดี โอเค
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับอ่ะ
สาม ดี อะไรมันไม่ใช่เออ กดตรง เอฟ เอฟ ใช่ไหม
off off ครับตัวคำว่า off ครับ
นี่ไงนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะฮะ เดี๋ยว
โอ้โห
ไหม
โอ้โหชนบันไดเลย
เดี๋ยวพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ให้น้องให้น้องเล่นบ้างให้น้องเล่นบ้างสักครั้งหนึ่งให้น้องเล่น
โอเคนี่คือขาผมนะครับ
ให้พี่ฟูเล่นบ้างให้พี่ฟูเล่นบ้าง
ไม่ไม่คือ
โอ้โหติดแล้วนะครับผม
ไม่ให้น้องเล่นเลย
โอเคนะครับติดแล้ว เอามาแล้วนะครับผมรถมาตามพี่ฟูเล่นบ้างนะครับผม พี่ฟู นี่คือดากล้องนะคะพ่อเวีย นี่คือกลางฟู
ให้พี่ฟูเล่นบ้างให้พี่ฟูเล่นบ้างอ่ะ
ไม่รู้เรื่องมากครับ
โอเคครับมาเล่นกัน
เชอะ
ตั้งก่อนพี่ฟูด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 ูรถดูรถดูรถครับพี่ฟู
เออ
ก็ระวังนะ
นี่คือเลี้ยวนะครับ โอ้โหไปไกลเลยพี่ฟู พี่ฟูมันคว่ำ มันคว่ำ มันคว่ำมาตามพี่เล่นได้ไหม
ไม่คุยเรื่องเท่านั้นแหละ